จัดอันดับให้เป็นหนังอาชญากรรมแนวสืบสวนสอบสวนหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดเลยนั้น
มันทำได้ปะวะกินจนตายอ่ะ
เคยได้ยินแต่คนที่ทำได้คือชูชก
ชุด
<laughs> ชูชกกินแล้วท้องแตกตายใช่ไหม
คนที่สองเนี่ยเหมือนจะโดนกรีดทองตายถ้าจะไม่ผิดนะ
แต่ถ้าจำผิด <laughs> ก็ไปดูใหม่
จำผิดก็เดี๋ยวโดนคอมเมนต์ว่าก็นี่ไงโรคจิตไง
เพื่อน มันชอบมันพวกนี้มันหยุดไม่ได้หรอก
มันตื่นเต้นเหรอมันตื่นเต้นจริงัปะ
ม นชอบมันตื่น
จริงปะจริงปะ
กูไม่รู้กูไม่เคยเนาะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง What the Fact และรายการ Story
Unlock
เฮ้ยตอนแรกอะกระแสดีมากเลยเดี๋ยว Substance ที่เราทำไปอะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามดู <laughs> ที่สนับสนุนพวกเราใน
พวกเราถกเถียงกันเรื่องที่มีความรู้ไหมนะ
มี
ก็อาจจะมีนิดนึงแต่ว่าเป็นมุมมองแล้วกันการวิเคราะห์ภาพยนตร์หรือหนังซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ที่เราสองคนได้ดูแล้วรู้สึกมีคำถามครับ
ดิ แต่ออกตัวไว้ก่อนนะพวกเราเนี่ยไม่ใช่คนที่เอ็กซ์เพรสในด้านหนังขนาดนั้นนะครับ
ดูหนังไปงั้นดูหนังเอาสนุกแต่ว่าเราอ่ะอยากให้เพื่อนๆอ่ะดูหนังแล้วได้แง่คิดอะไรที่มันตกตะกอนมาแล้วแล้วก็เอามาพูดคุยกันเล่นๆเผื่อมันประเทืองปัญญาครับ
เผื่อได้มุมมองของนักอาชญาวิทยาติดไม้ติดมือกลับไปอ่ะแนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่เข้าเนื้อหาเนาะอยู่กับผมนะครับวันนี้เข้มนะครับนักดูหนังหนึ่งนะครับและ
ทีนี้ อาจารย์ดร.ตฤณ โพธิ์รักษาครับนักอาชญาวิทยาครับนักดูหนัง2ครับ
วันนี้นั่งดูหนังด้วยกันหนังที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้ก็คือหนังที่ชื่อเรื่องว่า 7-Eleven ไม่ใช่ครับ
เอ้ย เซเว่น
Seven นะครับก็คือเนื้อหาของหนังเนี่ยเกี่ยวกับบาป7ประการและฆาตกรโรคจิต
อืม
จิตไหมหรือไม่ไปดูกัน
อืม
แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของพวกเรา2คน
สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยระบบ Membership หรือกดปุ่ม Super Thanks
เพื่อร่วมเป็นนายทุนสนับสนุนพวกเราในการผลิตคอนเทนต์ที่เป็นแบบฉบับของพวกเรา2คน What the Fact ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพวกเรา เข้าเนื้อหาเลยดีกว่า Seven นะครับเป็นหนังเนี่ยเกี่ยวกับนายตำรวจ2คนคนนึงเนี่ยกำลังจะเกษียณและอีกคนนึงเนี่ยกำลังจะเข้ามาแทนที่ซึ่งนำแสดงโดยมอร์แกนฟรีแมนและแบรดพิตต์นะครับหนังเนี้ยฉายในครั้งแรกในปี
อืม อืม
1995 30 ปีมาแล้วไม่น่าเชื่อว่าห้นังเรื่องนี้
โอ 30 ปีพอดี
30 ปีให้30ปีเกิดทันไหม
แล้วได้ข่าวว่าเขาจะนำมา rerun เหรอ
เขาเพิ่งเข้า IMAX ตอนต้นปีเพื่อฉลองครบรอบ30ปีไป
ที่ไทยอ่ะนะ
ใครใช่ใครได้ดูเป็นไงบ้างคุย
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ออกไปแล้วไม่ทันเนาะฉายไปตอนมกรา
โอ้ยดูไม่ทัน แต่ผมจัดอันดับให้เป็นหนังอาชญากรรมพวกสืบสวนอย่างเงี้ยแนวสืบสวนสอบสวนหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่จริงๆเพราะ
อันนี้คือจากมุมมองของนักอาชญาวิทยาใช่ไหม
มุมมองของนักอาชญาครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมให้นักศึกษาไปดูเราก็ได้รับการดูมาเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับทั้งอาชญากรรมศีลธรรม จิตวิทยามุมมองสังคมและกฎหมายได้ดี
อืม โอเคงั้นผม spoil นะครับ spoil เนื้อหากันก่อนรอบที่แล้วเนี่ยตอน Substance ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะพูด spoil ระดับไหนดีงั้นตอนนี้ spoil นะครับ
เต็มที่
เต็มที่เลยครับก็คือแบรดพิตต์เนี่ยแสดงเป็นมิลส์นะครับนักสืบมิลส์ผมจะใช้คำว่ามิลส์นะครับส่วนมอร์แกนฟรีแมนนะครับแสดงเป็นนักสืบชื่อซอมเมอร์เซตนะครับออกเสียงยากนิดนึงเนาะวิลเลียมก็ได้ครับวิลเลียมซอมเมอร์เซตเนื้อหาของหนังเนี่ยจะเกี่ยวกับตำรวจ2นายนะครับคนหนึ่งกำลังจะเกษียณอีกคนหนึ่งมาแทนที่และในระหว่างช่วงเปลี่ยนถ่ายงานกันเนี่ยเกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น
อืม อืม
คดีแรกนะครับเป็นชายอ้วนกินจนตาย
คนกินจนตายนี่กินยังไง
กินไปเรื่อยแต่ว่า
คือกูทุกวันเนี้ยก็กินเหมือนจะตายทุกมื้อ
<laughs>
ฉะนั้นเลยไม่รู้ว่าถ้ากินจนตายจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะทุกมื้อรู้สึกแบบนั้น
มันทำได้ปะวะกินจนตายอ่ะ
เคยได้ยินแต่คนที่ทำได้คือชูชก
ชุด
<laughs> ชูชกกินแล้วท้องแตกตายใช่ไหม
อันนี้ในหนังไง
ยังไม่เคยเห็นคนกินจนท้องแตกตายมันเหมือนเป็นไปไม่ได้ป่ะ
มันเหมือนว่ากินจนขาดอากาศหายใจตายขนาดนั้นนะอาจจะไม่ท้องแตกตายแต่ว่ากินจนแบบ
เอออาจจะกินจนอะไรติดคอตาย
แล้วเขา ในหนังอะเขาสำลักสปาเกตตี้นอน
อ๋อสำลักนี่ไง
นอนไปจมในถ้วยสปาเกตตี้ตายอันนี้ก็ศพที่หนึ่งนะครับ
โอ้ยเราหัวเราะทำไมมันมีคนตายนะเดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอก
เออ โทษครับ แต่นี่มันหนังอ่ะหนังอ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
อืม
คือตายด้วยคือตะกะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าชื่อหนัง Se7en มาจากบาปทั้ง7ประการ
อ่ะ ใช่
ที่เป็นแนวคิดนะครับจากคริสตศาสนาตามแนวคิดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการกระทำผิดตามกฎหมายหรือว่าศีลธรรมโดยตรงแต่ว่าเป็นแนวโน้มทางอารมณ์และพฤติกรรมเอาจริงคือเราเรียกว่าเป็นกิเลสละกัน
อืม ที่มันเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนนะ
มันก็จะมีพวกตัณหาราคะอะไรเงี้ยซึ่ง7 ประการมีอะไรบ้างใช่ไหมอันที่ 1คือ
มันมีอะไรบ้างอ่ะ ขั้นแรกเลย
lust นะครับหรือราคะตัณหาซึ่งในเรื่องเนี่ยไม่ได้เรียงนะว่าเขาฆ่าตาม7ประการนี้บอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ตัณหา ไม่ได้เรียง แต่ว่าบาปเจ็ดประการเนี่ยเรียงอย่างนี้
ใช่
อย่างแรกคือ lust
ราคะตัณหาหรือ lust นะครับอันที่2 gluttony นะครับหรือตะกละละโมบนะครับ3ครับ
ตัก
greed โลภะหรือโลภนั่นเอง
อ่า
sloth เขียนแบบนั้นป่ะ sloth เหมือนเขียนแบบนี้ก็คือตัว
เออสล็อตเหมือนกันใช่
sloth เกลียดคลานป่ะล่ะเกียจคลานก็คือทำอะไรช้าๆอันที่5ครับ
ก็ตัวใช่เกียรติคาน อืม
wrath นะครับที่แปลว่าโทสะหรือความเกรี้ยวกราดโกรธแค้นอันที่6ครับ envy นะครับหรือว่าอิจฉาริษยา อันสุดท้ายครับ pride มาจากคำว่าทิฏฐิหยิ่งผยองมั่นครบ7บาป7ประการละ
อ่ะเมื่อกี้คนแรกที่ตายก็คือกรัตโตนี่เนาะที่เป็นความตะกะคนที่สองเนี่ยเหมือนจะโดนกรีดทองตายถ้าจะไม่ผิดนะ
gluttony ตะกละ แต่ถ้าจำผิด <laughs> ก็ไปดูใหม่
จำผิด ก็เดี๋ยวโดนคอมเมนต์ว่า
เพื่อนๆไปดูใหม่
โอเคคนที่สามเนี่ยอันนี้ผมทึ่งมากเป็นบาปก็คือเกลียดค้านหรือสล็อต
อืม
อันนี้เป็นคนติดยาตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปพบเนี่ยก็คือเขานอนติดเตียงมาอยู่1
อืม
ปี
โอ
อยู่ในห้องอ่ะโดนกักขังอยู่1
้
ปีโดนตัดมือด้วย
อ่า
พอเอามือไปทำเป็นร่องรอยเป็นลายนิ้วมือที่อยู่ในคดีที่2มันมีความเชื่อมโยงในแต่ละคดีว่าคดีที่1 เชื่อมโยงไปคดีที่สองยังไงคดีที่สองเชื่อมโยงไปคดีที่สามยังไงเอาจริงคนร้ายอ่ะแม่งทิ้งเบาะแสให้ตำรวจ
อ๋อ อ่า อืม อืม
ให้ตำรวจแบบว่าตามหากูอย่างนี้อย่างนี้นะ
เป็นซีรีส์ไง่คือคนก่อเหตุเนี่ยรู้สึกสนุกกับการนำอยู่ในคดีฆาตกรรม
ใช อืม อืม
มันเป็นสภาวะทางจิตอย่างหนึ่งด้วยไว้พูดทีหลังอันนี้ก่อนศพที่3เนี่ย sloth ใช่ไหมครับ
สล็อต
เขานำคนติดยาเสพติด
ใช่
มาขังไว้ล็อกไว้กับเตียง
ให้อดอาหาร
อ่า
หนึ่งปี
ซึ่ง1 ปีแห้งเลยอ่ะ
แล้วคืออะไรรู้ไหมฆาตกรอ่ะถ่ายรูปไว้ทุกวันมีเป็นแบบว่าโพลารอยด์อ่ะ
อ่า
ของการเปลี่ยนแปลงของคนคนนี้อาจจะไม่ทุกวันนะอาจจะทุกอาทิตย์หรืออะไรเงี้ย
ทุกวัน ทุกเดือนทุกอาทิตย์อ่า
แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
จนถึงว่าวันที่เขาไปเจอยังไม่ตายนะ
เรารอดไหม
แต่ติดเตียงหนังไม่ได้บอกว่ารอดหรือไม่รอดแต่แค่บอกว่าแค่โดนแสงก็อาจจะช็อกตายได้เลยเพราะว่า
อืม อ๋อ
แห้งเหือดมากเดี๋ยว
โอ้ย
ขึ้นรูปได้เดี๋ยวขึ้นให้ดู
อ่า ซึ่งเอาจริงนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่ถูกอดข้าวอดน้ำ1 ปีแล้วยังไม่ตายนี่เป็นไปไม่ได้เลยในด้านของความเป็นจริงวิทยาศาสตร์อะเนาะ
แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะแบบเสียบสายน้ำเกลือแล้วก็ให้อาหารตลอดหนึ่งปี
เป็นไปได้
ถ้าอย่างนั้นยังอยู่ได้ใช่ไหม
แต่อาจจะไม่ได้ให้ทุกวันอาจจะให้วันเว้นวันให้หยอดแต่น้ำอย่างเงี้ยอยู่อาจจะอยู่ได้นานหน่อยอย่างน้อยมันต้องมีสารอาหารบ้างแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราสามารถอดอาหารได้1-2
อืม
เดือนแต่
สองเดือนเลยเหรอ
2 เดือน
แต่นี่
โดยที่จะต้องกินน้ำเพียงพอด้วยนะ
กำลังบอกว่ากูอดแค่ครึ่งวันก็หิวแล้วนะ
ก็นั่นสิในหนังมันถึงผอมติดกระดูกขนาดนั้นน่ะแต่ว่าปริมาณน้ำนะครับจะต้องเพียงพอด้วยต่อการอดอาหารได้นานขนาดนั้นแต่ถ้าอดทั้งน้ำและอาหารเนี่ยเสียชีวิตภายใน3-7
อืม อืม
วันแน่นอน
แต่จริงๆขาดน้ำตายก่อนจะไม่ผิด
ใช่ขาดน้ำตายก่อนอาหารนะขาดได้นานเป็นเดือนอย่างที่บอก
ขาดน้ำตายก่อน แต่ขาดอะไรตายเลยรู้ไหม
ขาดอากาศตายทันที
จริงไหม
ก็หลายนาทีอยู่
กลับมาที่หนังนะครับเมื่อกี้เราศพที่สามละ
อืม อืม
ศพที่สี่เนี่ยเป็นโสเภณีโอ้โหศพที่สี่เนี่ยสยองมากก็คือเขาอ่ะให้ร้านเนี่ยออกแบบชุดเหมือนแบบชุดร่วมกิจกรรมโดยที่ทดแทนอวัยวะเพศผู้ชายด้วยใบมีด
อืม อืม เออ ด้วย เอื้อ
แล้วก็
อ่ะคนตายคือผู้หญิงเหรอ
บัง ผู้หญิงตาย
อ่า
แล้วเอาปืนอ่ะบังคับผู้ชายเหมือนเขาอ่ะมาร่วมเพศกันและเนี่ยบังคับให้ผู้ชายใส่ชุดด้วยเอาปืนจ่ออะไรประมาณเนี้ยเหมือนบังคับแล้วก็ให้ร่วมเพศกับผู้หญิง
อ่า อ่า แสดงว่าผู้ชายจะต้องเลือก
ไม่ทำก็ตาย
ไม่ฆ่าผู้หญิงตัวเองก็จะตายอ่า
ใช่ อันนี้คือเหยื่อที่สี่
ราคะ
ราคาเหยื่อที่ห้าก็คือเป็นนางแบบเหมือนแบบต้องเลือกว่าจะถูกทำลายใบหน้าหรือตายสุดท้ายเขาตายแต่ว่าใบหน้าเขาอ่ะก็โดนทำลายอยู่ดี
อืม อืม
ยังไงก็ตาย
เรื่องเนี้ยคือมัน horror แบบมันสยดสยองหน่อยนะสำหรับคนที่กลัวเลือดหรือกลัวแบบเรื่องหวาดเสียวเนี่ยดูไม่ได้เพราะว่าฉากแบบ
อืม
คือแผลมันน่ากลัวมากอ่ะ
คือ แต่ว่าเอาจริงนะผมว่าถ้าได้อีกนิดนึงคือเห็นฉากฆ่า
อืม
อาจจะแบบ
มันอาจจะยากจินตนาการของผู้กำกับเนี่ยอาจจะทำได้แค่อ่ะเตรียมความเจ็บป่วยทั้ง7แบบไว้น่าจะง่ายกว่าการที่จะคิดสร้างสรรค์การฆ่าจริงๆให้ตรงไปตามนั้นเพราะมันอาจจะยาก
อืม อ่ะ บาทที่ห้าเมื่อกี้ที่เราพูดไปเรื่องนางแบบเนี่ยเรื่อง
อืม
pride เรื่องความหยิ่งยโสพอเขาเป็นนางแบบมันฉันสวยฉันหยิ่งหน้าฉันต้องเก็บไว้
อืม เออ
ทีเนี้ยไอ้บาปที่6กับบาปที่7เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนท้ายเรื่องแล้วในระหว่างก่อนที่จะเกิดบาปที่6กับบาปที่7ที่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นเนี่ยคนร้ายเดินเข้ามามอบตัวในโรงพักเลยเดินเข้ามามือเปื้อนเลือดเดินเข้ามา
จริงเหรอ
จริงมอบตัวเลย
นี่ดูแล้วนะแต่จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปดูอีกรอบ
<laughs> เดินเข้ามามอบตัว
เออ
แล้วมันบอกว่าถ้าอยากจะเห็นอีก2ศพเพราะว่าเขารู้แล้วไงว่ามันต้องมี7ศพ
อ่า
เหมือนกับว่าอารมณ์ฆาตกรโรคจิตอะฆ่าไปได้แค่5มันยังเหลืออีก2ที่ยังเก็บไม่ครบมันยังต้องเก็บอีกทางตำรวจก็เลยสงสัยว่า2ศพอยู่ที่ไหนแต่ว่าคนร้ายก็มาในแนวบอกว่าฉันขอทนายอยากคุยกับทนายเพื่อที่จะต่อรอง
อืม อืม ยื้อเวลา
หลอกล่อบางอย่างเพื่อเอาตำรวจเนี่ยที่จะเป็นเหยื่อที่7จะใช้คำว่าจะเป็นเลยแล้วกันเป็นผู้ร่วมพิธี
อ่าบวงสรวงทั้ง7ศพนี้
<laughs> ทั้ง7ศพนี้
อืม คือมันวางแผนไว้แหละให้ตำรวจสายสืบมีส่วนในการทำให้บาปทั้ง7ครบ7ข้ออ่า
ทีนี้มันก็ต่อรองกันแล้วก็มันจะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอศพอีก2ศพอยู่ที่ไหนก็ให้ขึ้นรถไป
อืม
แล้วก็ขับออกไปที่เปลี่ยวเป็นทุ่งไกลๆแล้วสักพักก็จะมีรถขนของมา
อืม อืม
พร้อมกับ deliver ศพในนั้นเป็นหัวแต่ว่าคนที่ไปดูคือตำรวจที่ชื่อว่าซัมเมอร์เซต
อ่า อืม
ก็คือคนแก่มอร์แกนฟรีแมนเนาะแต่ว่าตัวแบทพีทเนี่ยอยู่กับฆาตกรนะเอาปืนจ่ออยู่บอกว่าศพอยู่ไหน
อืม อืม อืม
ไหนล่ะอยู่ตรงไหนเดลิเวอรี่มาส่งพอดีพอมอร์แกนฟรีแมนเปิดกล่องหูเขาไม่คือเราไม่เห็นหน้าคือเราไม่เห็นศพเราไม่เห็นหัวของเมียของมิวส์นะครับเมียของตำรวจ
อืม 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 อืม
เสร็จแล้วก็เลยรีบวิ่งกลับไปบอกว่าให้วางปืนลงให้มิววางปืนลงเพราะว่าเขากลัวมิวจะฆ่าถ้ามิวฆ่าเนี่ยมันจะทำให้บาปทั้ง7ประการมันครบเพราะว่าบาปข้อที่6ก็คือเมียของมิวเกิดขึ้นแล้ว
เออ อืม
แล้วบาปข้อที่7เนี่ยก็คือตัวฆาตกร
จะถูกฆ่า
จะถูกฆ่าด้วยโทสะ
ก็คือจะเป็นโทสะของพระเอกของมิว
6เนี่ยคือริษยาก็คือมันเล่าว่าฆาตกรเนี่ยไปเจอเมียแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็มันมีความริษยาเกิดขึ้นของเมียที่กำลัง
อิจฉาชีวิตพระเอก
อิจฉาชีวิตเมียด้วยตั้งครรภ์ด้วย
อืม โอ้ตั้งครรภ์ด้วยโอ้ยอีเลว
เมียเขาตั้งครรภ์ด้วย ฆ่าแล้วก็ตัดคอใส่กล่องพัสดุบอกให้มาส่งตอนทุ่มนึงแล้วก็สุดท้ายพอพระเอกรู้ว่าเมียตาย
ไง
ปังปังปังเรียบร้อย
ก็ด้วยความบาปสุดท้ายที่ยังไม่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับริษยาคืออันที่6เนาะอันสุดท้ายคือโทสะหรือ wrath ซึ่งฆาตกรมันฉลาดมากมันใช้โทสะของพระเอกเนี่ย
ใช่
ทำให้บาปครบ7ประการ
<laughs> มีคนแซว
อ่า
ว่าด็อกเตอร์หรือผมวะจริงๆอาจจะแซวผมว่า
เราก็ลิ้นเปลี้ยทั้งสองคนเอาจริงนะถ้ามันไม่เป็นทางการมากอ่ะจะไม่ค่อยกระดกกระดกไงกระดกลิ้น
กระดก กระดกรอเรือต้องชัด
เพราะว่ามันเหนื่อยอ่ะ เออ
ทีนี้โอเคเนื้อหาของหนังก็ประมาณนี้ก็คือฆาตกรฆ่า6แล้วก็ตัวเองเป็นเหยื่อ
อืม อืม อืม
ที่7ละกันเพื่อให้ครบลูปบาปทั้ง7ประการแต่ทีนี้มันผมมันมีคำถามไอ้บาป5ประการแรกเนี่ยฆาตกรเป็นคนฆ่าถูกปะจริงๆบาปข้อที่6ฆาตกรก็เป็นคนฆ่า
อืม อืม อืม
แต่ว่าไอ้ทั้ง5คนเนี่ยมันจะมีเกี่ยวพันกับเรื่องของความโร
บาปรักโลภโกรธหลงอ่ะ
บาปทั้งหมด ใช่ไหมเหยื่อคนแรกก็กินตะกะแต่ทีเนี้ยเมียเขา
อืม
ฆาตกรริษยาเมีย
อืม
ก็เลยไปฆ่าเมียเขาเนี่ยนะแต่เมียเขาไม่ได้เป็นคนริษยาไง
อืม เอาความเห็นเรานะสองศพสุดท้ายเนี่ยมันจะมีจริงๆอ่ะคนที่ไปทำผิดบาปหนึ่งในเจ็ดนั้นอ่ะจะต้องตาย
อ่า
แต่เมียเขาเนี่ยยังไม่ได้ทำแต่ตายเพราะว่าเมียเขาเป็นเหยื่อแต่คนที่ตายกลับเป็นตัวฆาตกรเองฉะนั้นตัวฆาตกรที่ริษยาเนี่ยจะถือว่าเป็นบาปข้อที่หก
ใช่ อืม อืม
ริษยาเนี่ยถูกฆ่า
อ๋อโอเค
อืม
แต่ทีนี้มันก็ฆ่าเกินไปหนึ่งคน
ถูกต้องฆ่าเกินหนึ่งคน
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนศพมันอยู่ที่บาปเจ็ดประการเนี่ย
ตายครบหมดยัง
ได้ถูกตีแผ่ไหมในเรื่อง
อ๋อ
ซึ่งพระเอกเนี่ยดันไปทำให้วงจรบาปเจ็ดประการอ่ะมันครบเพราะว่าพระเอกมันโทสะมันโกรธ
แต่หนังเรื่องนี้ก็ยังไม่จบดิในเมื่อพระเอกยังไม่ตายอ่ะ
ก็นั่นสิแต่ไม่รู้ว่าเจตนาของจอห์นโดอ่ะ
อืม
มันต้องการจะทำให้คนที่ทำบาปเนี่ยตายหรือเปล่า
เล่ามาตั้งนานลืมผู้ชื่อคนร้ายคนร้ายชื่อจอห์นโด
<laughs> มันชื่อจอห์นโดจริงๆเหรอ
ในหนังก็ใช้จอห์นโด
อ๋อไม่ไม่จอห์นโดคือชายนิรนาม
ใช้ชื่อจอห์นโดเลยเพราะว่าเขาไปหาที่ห้องอ่ะ
อ้าวเหรอ
เหมือนเขาไป อ๋อรู้แล้วฆาตกรเนี่ยมันไปเช่าหนังสือสมัยก่อนอ่ะอินเทอร์เน็ตมือถือมันไม่มีจะหาข้อมูลเกี่ยวกับบาปเรื่องพวกนี้ก็ต้องไปหอสมุดแล้วเวลามันไปใช้ไปเช่าหนังสือมันใช้ชื่อว่าจอห์นโด
เออ เออ แต่จอห์นโดเนี่ยมันแปลว่าชายนิรนามไง
อันนี้มัน
ซึ่งเวลามีเคสเนี่ยเวลาเจอบุคคลต้องสงสัยที่เรายังไม่รู้ชื่อถ้าเป็นผู้ชายเราเรียกว่าจอห์นโดถ้าเป็นผู้หญิงเราเรียกว่าเจนโด
อืม เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วในไทยอ่ะ
ชายนิรนาม
หนึ่งนายกอเป็นอย่างนี้ป่ะ
หญิงนิรนาม
บ้านเขาใช้คำว่าจอห์นโด
ใช่จอห์นกับเจน
เราจะเห็นได้ว่าวิธีการที่เขาทำให้ตำรวจพบศพอ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นทุกวัน วันหนึ่งหนึ่งคนวันหนึ่งหนึ่งคนทั้งหมด7วัน 7วัน7คน
อืม
ทีเนี้ย แปลว่าฆาตกรเนี่ยต้องวางแผนมาดีมากเลยอยากแอบคุยในมุมของฆาตกรหน่อยว่าด็อกเตอร์ดูแล้วแบบ ฆาตกรเป็นคนยังไงเพราะว่าเขาวางแผนเหมือนแบบฆาตกรนำอยู่ฆาตกรวางเบาะแสไว้ให้ตำรวจ
นำอยู่หนึ่งก้าว
เออ
เอาจริงๆนะมันเตรียมตัวมาเป็นปีเพราะว่าศพที่เป็นคนติดยาอันนั้นก็มันตั้งปีหนึ่งแล้ว
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่
จะบอกว่าคนที่มีความหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างตั้งใจทุ่มเทอะไรบางอย่างเนี่ยเวลามันกลายเป็นฆาตกรอ่ะมันมักจะมีความผิดปกติทางจิตอยู่เสมออย่างนี้ดีกว่า
คือ อย่างนี้เขาเป็นแบบฆาตกร serial killer ไหม7คนเป็นแล้วใช่ไหม
อ่ะใช่ ครบเงื่อนไขไหมอ่ะ serial killer หรือฆาตกรต่อเนื่องนะครับ เงื่อนไขมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือต้องฆ่าคนสองศพขึ้นไป
3คน สองนับไหมสองศพ
สองศพขึ้นไป
อันนี้มีคำถามอยู่นะแล้วสองอ่ะเป็น
สองศพก็นับเป็น
อ๋อนับตั้งแต่สองศพขึ้นไป
สองศพขึ้นไปก่อนปี 2000 เป็นต้นไปเรานับสองศพเพราะว่าปี 1990 3ศพ1970 ต้อง4ศพ
คุณรู้ไหมใน TikTok อ่ะกลับไปดูเรื่องฆาตกรโรคจิตของเราอะฆาตกรต่อเนื่องเราบอกว่าสองศพขึ้นไปมีคนถามว่าแล้วสองศพนับไหมเพราะเรา
อืม อืม ก็ตั้งแต่สองไง
ไม่เราไม่ได้พูดตั้งแต่เราบอกว่าสองศพขึ้นไปเพราะฉะนั้น
ก็คำว่าสองศพขึ้นไปก็ต้องรวมสองด้วยดิ
เพราะฉะนั้นสองศพขึ้นไปคือตั้งแต่สองศพขึ้นไปนะครับ
อืม แล้วก็ไม่ใช่แค่สองศพเท่านั้นนะครับ การตายจะต้องเป็นซีรีส์ที่จบอีเวนต์แยกห่างจากกันไม่เข้าใจคำนี้อีก
อืม
ก็คือ
<laughs>
จะต้องตายแล้วคนนี้ตายแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับศพถัดไปก็คือมันต้องเว้นช่วง
อ่า
ซึ่งการเว้นช่วงเนี่ยมีตั้งแต่หลักชั่วโมงไปจนถึงหลักปีเป็น10ปีก็ได้
อืม อย่างเงี้ย
และยังคงต่อเนื่อง
อย่างเนี้ยหนึ่งวันหนึ่งศพหนึ่งวันหนึ่งศพ
นับเป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างครบทุกไครทีเรีย
โอเคอ่ะมาคุยเรื่องจิตของเขาหน่อย
คือคนที่มัน
มุ่งมั่นละ
มุ่งมั่นทำอะไรแบบนี้นะมันอย่างที่บอกมีความผิดปกติแต่ว่าผิดปกติเรื่องอะไรนะครับหลังจากที่เราดูเรื่องนี้เท่าที่จำได้นะเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้มันมีการทำตัวเป็นศาลเตี้ยจะชำระบาปไอ้คนบาปจะต้องถูกลงโทษ
อืม
ทำตัวเป็นพระเจ้าคนที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำแบบนั้นได้อะก็มีแต่คนสติไม่ดี
อืม
ซึ่งโรคนี้มันก็เข้าเงื่อนไขที่เรามักเจอค่อนข้างบ่อยในคดีอาชญากรรมสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติทางด้านจิตหรือใช้ยาเสพติดมากๆก็คือโรคสคิโซฟรีเนีย
สกิโซฟิเนีย
หรือโรคจิตเภทนั่นเองจิตเภทการหลงผิดมี5แบบเนาะพูดหลายรอบมากอันนี้จะเป็นแบบที่1เราเรียกว่า grandiose type คิดว่าตัวเองมีพลังมากกว่าคนอื่นเป็นพระเจ้าเป็นคนที่ถูกเลือกว่าต้องมาชำระบาปให้คนพวกนี้ซึ่งนายคนนี้จอห์นโดตรงกับข้อนี้เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาทางจิตแบบนี้ครับ
อืม ทีนี้มาคนที่สองตำรวจ
อืม
มอร์แกนฟรีแมนละกันเอาคุยซอมเมอร์เซตก่อนวิลเลียมซอมเมอร์เซตวิลเลียมซอมเมอร์เซตเนี่ยในหนังเขาจะเป็นคนที่ดูมีความสุขุมอยู่มานานกำลังจะเกษียณแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูมันจะมีจุดหนึ่งที่คือเขาไปเคาะห้องของจอห์นโด
อืม อืม
แล้วซอมเมอร์เซตเนี่ยใช้การเคาะห้องเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาคือใครสันนิษฐานว่าคนคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นผู้ต้องสงสัย
เป็นผู้ต้องสงสัยไปเคาะอยู่ที่หน้าห้องแล้ว
อืม
ทีนี้ไอ้จอห์นโดเนี่ย กำลังขึ้นบันไดขึ้นมาพอดีเห็นว่ามีตำรวจอยู่สองคนอยู่ที่หน้าห้องก็เลยยิงใส่ยิงเลยปุ้ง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 เสร็จแล้วไอ้มิวส์เนี่ยก็วิ่งตาม
อืม อืม
ไปไอ้นี่ก็วิ่งไปอีกคนละทางสุดท้ายแล้วอ่ะมิวโดนฆาตกรตีหัวสลบเลือดออกฆาตกรก็หนีไปได้
อืม เออ
พอกลับมาที่ห้องอีกทีนึงไอ้มิวอ่ะก็จะพังเข้าไปเพราะว่ามันชัดแล้วแหละเพราะว่ามันยิงใส่ไง
อืม อืม
แต่ว่าวิลเลียมอ่ะหรือซอมเมอร์เซตรอก่อนถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนกับทำลายหลักฐานหรือว่าเข้าไปละเมิด
อืม
ห้องของเขาอย่างเงี้ยอันนี้มันคือตามหลักแล้วอ่ะมันพังได้เลยไหม
ถ้าตามหลักนะก็ต้องขอหมายก่อน
ยังไงก็ต้องขอหมายขนาดโดนยิงใส่ขนาดเมื่อกี้นะ
หมายค้น เราโดนยิงแต่เราไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นเจ้าของห้องนี้หรือเปล่า
อืม อ่าโอเค
แต่ถ้ามีเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเงี้ยครับเช่นเฮ้ยตำรวจมาแล้วปิดประตูดันดันอย่างเงี้ยสามารถพังเข้าไปได้เลยเพราะนั่นมันซึ่งหน้าเนาะแต่อันเนี้ยมันอยู่ที่
อ๋อ
character ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
มันเหมือนคนนึงบุ๋นคนนึงบู๊อ่ะ
อืม
คนนึงใช้สมองใช้เหตุผลมากกว่าอีกคนนึงใช้อารมณ์
อืมแล้วก็
เนี่ยมันชัดเจน
แล้วมิวก็ถีบประตูพังเข้าไปเลย
นี่ไงพังประตูเข้าไปเพราะว่ามีความเกรี้ยวกราด
มีความเกี่ยวกับ
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
พอพังเข้าไปก็จะไปเจอรูปถ่ายหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อไอเนี่ยฆาตกรคนเนี้ยเคยเจอมาก่อนตั้งแต่
อืม อืม
คดีคนที่สอง
อาจจะแฝงตัวอยู่ใช่ไหม
แฝงตัวมาเป็นคราบนักข่าวครับ
นี่ไง นี่ไงอีกข้อหนึ่งฆาตกรที่มีปัญหาที่เป็นโรคจิตมักจะมาเสพผลงานตัวเอง
มักจะย้อน อุ้ยคุณคุ้นเลยข่าวของไทยนี่ไงที่ฆ่าสามศพไว้ใต้รถ
อืม อ่า แล้วก็ไปตีซีนักข่าวใช่ไหมว่าเออเป็นยังไงบ้างได้เนี่ยแหละพวกนี้มันชอบเก็บสะสมอ่ะมันชอบ
อืม
collect เศษหลงเหลือจากร่องรอยอาชญากรรมเช่นสะสมภาพโพลารอยด์หรือรูปถ่ายเป็นสิ่งที่มักพบเจอมากจะไม่บอกว่ามากที่สุดละกันเพราะมันอาจจะไม่ได้มากที่สุดตามสถิตินะครับเพราะผมไม่มีสถิติเรื่องนี้บางคนเก็บกางเกงในชิ้นส่วนของเสื้อผ้าบางคนเก็บชิ้นส่วนของอวัยวะหรือตัดผมเก็บไว้
คนนี้ก็เก็บ
มีเก็บภาพมีเก็บอะไรอีก
มีเก็บภาพไอคนที่ติดยาที่โดนตัดมือใช่ไหมเก็บมือดองไว้
อืม เก็บมือเหรอ มันเป็นรสนิยมของฆาตกรโรคจิต
ทำไมเนี่ยฆาตกรย้อนกลับไปที่เกิดเหตุแล้วชอบไปตีเนียนอย่างเงี้ยเขาตั้งใจอยากให้คนรู้หรือเขาแบบแค่หาวิธีเข้าไปอย่างเงี้ย
แค่อยากชื่นชมผลงานตัวเอง
ก็ไปตอนกลางคืนดิไม่มีคนอยู่ทำไมต้องไปพร้อมตำรวจ
ไม่มันตื่นเต้นกว่า
อ๋อ
มันตื่นเต้นกว่าเวลาเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่คนอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วคนทำอะยืนเยาะเย้ยอยู่ตรงนั้นนึกออกไหม
อ๋อ
มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอยู่เหนือกว่านำไปมากกว่าก้าวหนึ่งแล้วนะพวกนี้ narcissistic ด้วยหลงตัวเอง
แต่ว่าพอย้อนกลับไปนะคดีของไทยที่เพิ่งเกิดเนี่ยสามศพอันนี้ก็สงสารแทนครอบครัวแล้วก็ญาติผู้เสียหายด้วยนะครับแต่ก็คนร้ายแม่งกลับไปที่เกิดเหตุจริงๆเหมือนแบบด็อกเตอร์บอกประจำว่าคนร้ายมักจะกลับไปที่เกิดเหตุ
อืม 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 ต่อไปเนี้ยคนร้ายมันก็คงจะเรียนรู้แล้วล่ะ
ก็นี่ไงโรคจิตไง
อืมมันชอบพวกนี้มันหยุดไม่ได้หรอก
มันตื่นเต้นเหรอมันตื่นเต้นจริงปะ
มันชอบมันตื่น
จริงปะจริงปะ
กูไม่รู้กูไม่เคยเนาะ
<laughs> ทีนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับหนังแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วถ้ามิลส์เนี่ยควบคุมตัวเองได้แล้วไม่ฆ่าจอห์นโดเนี่ยหนังมันจะเป็นยังไงอะ
อืม มันก็จะไม่ครบบาปทั้ง7ประการ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจอห์นโดก็คือรับโทษอย่างเงี้ย
เออรับโทษแต่เชื่อว่าถ้าพระเอกหรือมิลส์เนี่ยมันแค้นมากๆเพราะว่าฆ่าเมียเขาด้วยการแบบตัดคอแล้วเอามาให้อย่างเงี้ยก็อาจจะมีการทำทุกวิถีทางไม่ก็รอความแค้นเนี่ยมันอยู่หลายสิบปีนะ
จบ อืมอืม อืม
แค้นฝังหุ่นเนาะอาจจะรอจนพ้นโทษแล้วก็ฆ่าทิ้งก็ได้หนังอาจจะเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเราไม่รู้เราไม่ใช่ผู้กำกับอ๋อ
อาจจะ จบอีกแบบ อาจจะจบอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าในหนังเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งเขาอ่ะไปค้นของ
อืม
จำตอนที่พังประตูห้องไปได้ใช่ไหมพังประตูห้องไปแล้วทีมตำรวจอ่ะก็ไปตรวจห้องอย่างละเอียดแล้วบอกว่าไม่พบรอยนิ้วมือในห้องนั้นเลยสักนิดทีมนิติเวชเนี่ยเข้าไปตรวจแล้วไม่พบเลย
อืม เพราะมันตัดหนังที่นิ้วมันออกใช่ไหม
ใช่ตอนมันที่เขาไปมอบตัวมือเขาอ่ะเต็มไปด้วยเลือดเพราะว่ามันไม่มีลายนิ้วมืออยู่ที่นิ้วมันเฉือนทิ้งไปหมดเลย
อืม
ทำได้จริงปะไม่ได้สนับสนุนให้คนทำนะ
ก็ถ้าเฉือนก็ไม่มีจริงๆแต่จะบอกให้ว่าเวลาหนังเราลอกอะเวลาหนังเราลอกมันขึ้นมามันก็ยังจะมีลายนิ้วมืออยู่ฉะนั้นถ้าคุณจะเฉือนนะครับคุณต้องเฉือนลึกมากๆเฉือนสักครึ่งเซนอะ
หรือเฉือนไม่ตลอดชีวิต
อืม ไม่ก็ตัดไปข้อหนึ่งเลยอะตัดข้อหนึ่งทุกนิ้วเนี่ยไม่มีลายนิ้วมือแน่นอนก่อนจะไปประกอบอาชญากรรมตัดข้อนิ้วตัวเองก่อนให้ครบทั้ง10นิ้วเออแนะนำ
แนะนำ
เออไม่มีลายนิ้วมือแน่นอนแต่ก็อาจจะหยิบจับอะไรได้ไม่ถนัด
มันแปลกไงอยู่ในบ้านอะสมมติในห้องอะไม่มีลายนิ้วมือทิ้งไว้เลย
อืม มันมีหลายวิธีแต่จะไม่บอก
โอเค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 
<laughs> ว่ายังไง
ได้สนุกไหมเรื่องนี้
สนุกถือเป็นหนังสืบสวนสอบสวนที่หนึ่งในเรื่องที่เราชอบมากที่สุด
แต่หนังเรื่องนี้มันจะออกแนว slow นิดนึงนะ
อืม
มันจะแบบไม่ได้มีฉากแอคชั่นเยอะขนาดนั้นถ้าคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นอาจจะยังไม่ชอบเท่าไหร่
ให้ไปดูจอห์นวิก
<laughs> ไปดูจอห์นวิก
ถ้าชอบแอคชั่น
โอเค
เพราะสืบสวนน้อยมาก
แต่คุณไม่ได้บาป7ประการเลยนะ
มันบาปตั้งแต่ฆ่าคนคนแรกแล้ว จอห์นวิกฆ่าคนเป็นพันคนเลยปะ
โอ้ยเย้ยฆ่านับไม่ถ้วนอ่ะ แค่หมาเริ่มจากหมาตายตัวเดียวเอาต่อไปเอาจอห์นวิกมาคุยดีกว่าวะ
เออ เออสนุกดีนะชอบมากชอบเรื่องจอห์นวิกมากกู cover เป็นจอห์นวิกอะวันฮาโลวีนอะ
จริงเหรอเอาลุกขึ้นอีกนะ
ก็คือมัน ชุดมันง่ายดีแค่ใส่สูทผูกไทแล้วก็เอาวิกมาใส่
มึงต้องเอาหมามาด้วยดิ
มีแต่แมวอ่ะ
หนังตอนนี้นะครับ <laughs> เซเว่นที่ผมดูนะมี2ช่องทางตอนนี้มี Netflix กับ HBO Max ครับสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะครับทั้ง2เจ้านะครับ
รออยู่นะครับ
ผมจะเอาหนังทุกอย่างที่คุณมีมารีวิวหมด
ขออ้อน FC หน่อยครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับไม่ว่าคุณจะทำผลิตภัณฑ์หรือใดๆก็แล้วแต่จะรีวิวให้อย่างสุดตัว
ผมจะ Story Unlock ไปยัง product ของคุณเลยอะ
ทีนี้ก็ขอความเห็นใจขอความอนุเคราะห์ขอสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามพวกเราและชอบเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้เพราะว่าพวกเราจะไม่ไหวกันแล้วนะครับ
อนุเคราะห์
<laughs> ควักจนน้ำตาจะไหลแล้วนะครับอ่ะ
โอเคเป็นไงกันบ้างครับเรื่อง Se7en เพื่อนๆที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วแล้วมีแบบคำถามเหมือนเราเนาะไม่รู้ได้คำตอบไปจากพวกเราหรือเปล่าหรือเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องเนี้ยก็ลองไปดูหลังจากที่ฟังพวกเรา
อืม
spoil แล้วอ่ะเราอาจจะ spoil แบบว่าสลับ sequence กันไปบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะไปดูเนื้อหาเต็มกันได้2ชั่วโมงครับหนังอุ้ยห้ามชูอย่างนี้ลืม
อืม ใช่ต้องชูอย่างนี้
เดี๋ยวมีรอยนิ้วมือชูอย่างนี้ <laughs> Y2K
ไม่ได้เห็นลายนิ้วมืออยู่ดี
อ๋อโอเคชูอย่างนี้อย่างนี้ก็ผิดป่ะ
ไม่ผิด
บางประเทศมันแบบเหมือนเป็นคำแบบด่าป่ะอ๋อต้องอยู่ตรงนั้นอ๋ออย่างนี้ได้โอเค ก็นั่นแหละครับบาป 7 ประการ <laughs> บาปทั้ง 7 เซเว่นครับผม ติดตามได้ใน Netflix และ HBO Max ครับ
ดังนั้นรายการเรา Story Unlocked
อัน ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากเรา 2 คน และสามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยระบบ Membership และปุ่ม
Super Thanks ครับ
ครับผมขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้พวกเรา 2 คน ลากันไปก่อน บ๊ายบาย